สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ วันนี้เราก็ เคลียร์ทำความสะอาดพื้นที่นะคะ ทุกคน ก็ให้รถนะคะมา เก็บนะคะพวก เศษพลาสติกสติกนะคะ ของนะคะ พวกกล่องกระดงกระดาษขวดนงขวดน้ำนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ก็เคลียร์ออกไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เงิน นะคะ ไปซื้อของที่จำเป็นเนาะถุงขดงกระดาษถุงขยะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาขนช่วยนะคะ
รองเท้าป้าที่บ้านเลย
ขยะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ ก็เราก็เก็บนะคะถุงพลาสติก
ขยะนะคนละเก็บ
ค่ะช่องรถลุงนะคะ ช่วยกันเก็บ ลังกระดาษ เอาใส่ถุงแล้วบ่
เออถุง
เอาเก็บแล้วจ้ะ
แต่เอามาใส่ถุงถุงเลย
เอาใส่เลย อ่าแต่ตอดคอยอีหลา หน้าแข็ง
อยู่ใส่ล่ะ อยู่ร่างกระดาษนี่บ่
นี่นี่นี่แม่มันบินนี่
อยู่ร่างกระดาษนี่บ่
แม่น
ว้าย
เบิ่งได้เปิดได้
ตอดหน้าแข็งเลยเมื่อกี้นี่
นี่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 
เอออันนี้ละ
เอาไหมเอากระดาษ
เดี๋ยวเราเอาได้เขาบอกไม่ปล่อยมาตีมัน
ตึบมัน
มาค่อยมาค่อยมา
ก็ โอ้ยตอนหน้าแข็งพอเขาบอกเอาคนเดียวไปตอดเตี้ยเลย
<laughs>
ค่อยมา
โอ้ ยแม่แม่มันจะมาหลาย
อืม
แม่เดียวบ่ แม่เดียวบ่ ไปแล้ว
ไปใจโว้มัน มันมีเหรอ เดี๋ยวมันกลับมา
ค่อยดึงอ้อมไปรถตอบปั๊บเลย
จะตั้งเนาะ
โอ้ยไหวแท้ๆ
โอ้แต่เหลืองเนี่ยหันเก็บเนี่ยหัน
เก็บมาแล้ว ที่เลิก
แต่เหลืองเนี่ยหัน
ค่อยจะสู้กับมันมันนี่นะ
แต่เหลืองเนี่ยเก็บเด้อเจ้าเอ้ย
แอน แต่นั้นเราก็ดึงเข้ามาแล้วปั๊บเลย
อยู่ในมือนี่ละมันไปใจเด้อ นี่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 เห็นปะ
อืม
ถือก็ถือ
นั่นมือสังหาร
นี่เราจะบอก
โอ้ยคุณ
ไปแล้วบอก
ไปแล้ว
อืม มือสังหาร
โอ้ย
น้องต่อเลย
เปลี่ยนยังคือมาอยู่ในบุญนี่เนาะผ่านเนาะ
แฟนหลายคนเลยที่นี่นะ
กลางคันแค่เลย
ทุกคอยสู้คู่มือ
เดี๋ยวยังคือหายทางเนี่ย ต้องเจ้ามานั่งอยู่
โอ้ ออฟฟิศเพิ่น
อย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวไปตั้งกันเลย นี่ใส่ของยิ่งใหญ่แบบแบบเอาไหม ตึ๊บ
โอ้
ตึ๊บตึ๊บ
โอ้ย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 
โอ้ย เอ้ยหมดถึงจะเกลือ
มันไม่ชื่อมันเลย
จะต้องเอาไม่กวดแข็งมีบ่
ไม่ได้
ไม่กวดอันนี้กระดิ่งก็บ่ตาย อันนี้กวดแข็งโอ้เหลือวะ
มันห่วงไว้เนาะ
นี่มองกระดาษที่นะ
เคลียร์นะคะกล่องกระดาษนะคะที่
มันห่วงกระดาษมันเลยมาเลย
ออฟฟิศนะคะเจอ
ที่มองอยากเล่นต้องเอากระดาษมั้ง
ยาเจอดีเข้าแล้วเจอต่อยเข้าแล้วนะคะ เก็บเคลียร์ทำความสะอาด
ที่อยากเล่นต้องเอากระดาษไป
พื้นที่นะคะทุกคน
เจ้าถิ่นบ่ เจ้าถิ่นตัวตึง
เคลียร์ทำความสะอาดให้รถมารับเอาเลยเราก็ไม่ต้องไป
มองกระดาษไป เอามาแล้ว มาอีกแล้วอีกแล้ว
ยาย่าแม่ย่าย่าย่า
มาไม่ยากเลย
เออปั๊บนั่น
โอ้ถือมาดิ
ถึกถึก
นี่ไงนี่
เหยียบ
เออ
ไงนี่ไง
นี่จัดการ
แน่
โดนแล้วโดนแล้ว
แน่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 
อ่า
ไปไม่รอดไปไม่รอด
นั่น นั่นแน่นอน
นั่นเป็นอะไรบ้าง
ดอกหอย
เป็นได้ไหนเป็นได้ไหนตายไหมเจ้า
เอาอีกเอาอีก
ตายแล้ว
โอ
นั่น
้
เจ้าจะสวนมาเนี่ย
นั่น
อย่าจืออย่าจือ
ตายแล้วตายแล้ว
ป้าที่บ้านทำอะไร
ช่างลงไป เบิดบ่
เรื่องอะไรก็ยกก็ได้แล้ว
เออออกดู เอาสำรวจให้แล้ว
สำรวจแล้วนี่ค่อยสำรวจแล้วค่อยยัน
ตำรวจเนาะ ยันเตีย
เออยันแตกแป๊บปอกเข้ามาอีก
อ๋อคือมันคือเก่าเนาะก็ที่นี่เนาะ
สำรวจสำรวจ
ดีแล้วตำรวจก่อน
<laughs>
ไม่จอดกันเป็นตำรวจมวย เจ็บแต่เด้ ตำรวจก่อนจังสิเด้อทุกครั้งเลยเด้อบัดนี้
นี่เด้ท่านี่เด้นี่
สำรวจสำรวจสำรวจตรวจตาดีๆ
สำรวจเบิ่งดู
เบิดบ่หลายโพดบ่ เท่านี้ละ
เบิด ต้องใส่ให้เบิด
เท่านี้ละ
เออ
เท่านี้มือใหม่จังว่ากัน
อิหยังอันเหลือง
บ่แม่นบ่แม่น
มาอีกแล้วบ่
ๆคนละอันเนาะ
ผวาบ่
เอาว่าเลยได้แบบนี้
สุดผวา
เป็นโลนึงนะปุ๊เห็นโลของกันเบิ่งได้ก็เก็บ
เป็นยังกระตื้นหรอเนี่ย
สุดผวา
ก็เก็บมาทุกคนยังเก็บปุ๊เก็บไปถุงยาง ไปที่ ยางกระดาษเก็บถุงยางที่ค่อยปุ๊เก็บไปที่
นี่ทำความสะอาด
ทำความสะอาด
สะอาดข้างใหญ่ ตอนที่เคยมาเป็นงาน โอ้เฮ็ดดีแท้
ดีเลยนะ
งานเหนียงเขาวะ
แล้วเจ้าล่างของ
เออ ใจเย็นเด้อ
เอาเลยเอาเลยได้เอามาเบิร์เลยเหรอปุ๊
เบิดละ
ใจเย็นใจเย็น
ป้าพี่
อะไร
โอ้ พี่ พลาสติกนะ เอาถุงมาใส่ให้เพิ่น เปื่อยนี่ เอาออกมาซัดเชิดนะ นั่นไปว่าแล้ว มัน
กระดาษ
มีแต่กระดาษ
เหยียบลง
เอ๋
กระดาษสี
น่ะเอาถุงมาใส่ ให้เพิ่นเอาถุงกระสอบมาใส่ อันนี้กระกระดาษเหรอวะนี่ มันเป็นกระดาษเดียวบ่
โอ้
เนาะ
โห
เอาบ่
ไม่กินกระยะหรอก
บ่แม่น
เป็นไม้
บ่แม่นก็บ่เอา
เป็นไม้
เปื่อยไปแล้ว
เป็นกระดาษสีพวกนี้
เก็บเคลียร์ทำความสะอาด
พวกนี้เป็นกระดาษสีด้วย
เออ
นี่เลยบะ
โอ้ย ขี้เกียจแล่นรุไรรุไรอยู่
นี่กระดาษ
นี่ เก็บเคลียร์ ที่เกี้ยมขวดเขิด เหลือเท่านี้ละ นี่นะคะทุกคน เคลียร์ทำความสะอาดข้างออฟฟิศนะคะ
ข้าง พื้นมันเปียก
ก็เป็นกระดาษ
มันเป็นกระดาษสี
กล่องกระดาษ ลัง
กระดาษสีกระดาษเก่า
อืม โอเคค่ะ เราก็พัฒนาทำความสะอาดกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ